นายสุชาติกลวยทิตานนท์ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ภาค 9 เป็นประธานนำผอ.สำนักงานปปช. 7 จังหวัดแถลงผลการดำเนินงานของสำนักงานปปช.ในพื้นที่ภาค 9 ในรอบปีงบประมาณ 2564 และปีงบประมาณ 2565 ไตรมาสที่ 1 ครั้งที่ 2 ด้านการปราบปรามการทุจริตโดยแบ่งออกเป็น 2 ส่วน คือเรื่องที่คณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลความผิด 11 เรื่องและเรื่องที่ศาลมีคำพิพากษาในกรณีทุจริตประพฤติมิชอบ 1 เรื่องซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักการเมืองท้องถิ่นและข้าราชการซึ่งพบว่าพื้นที่จังหวัดพัทลุงปปช.พบการทุจริตมากที่สุด 4 คดีและสิ้นสุดคดีแล้ว 1 คดีรวมเป็น 5 คดี ซึ่งแต่ละคดีนายสุชาติกลวยทิตานนท์ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ภาค 9 ได้ให้ผอ.สำนักงานปปช.แต่ละจังหวัดเป็นผู้แถลงผลงาน ทั้งนี้พบว่าทั้ง 11 คดีมีความผิดส่วนใหญ่เป็นเรื่องของนักการเมืองท้องถิ่นและข้าราชการที่ทุจริตต่อหน้าที่ในเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างของทางราชการที่ต้นสังกัดได้รับความเสียหายซึ่งทั้งหมดมีการชี้มูลความผิดและหลายรายถูกคำสั่งให้ออกราชการไปแล้ว และทางปปช.ได้ส่งเรื่องไปยังอัยการสูงสุดเพื่อฟ้องร้องต่อศาลและรอการพิพากษาลงโทษต่อไป นูอาริซายะยูริรายงาน นายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานรับมอบเครื่องจักรกลการเกษตรมูลค่า 1,500,000 บาทให้แก่วิสาหกิจชุมชนศูนย์ส่งเสริมและผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนตำบลผักไหมอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ จากนายปุณณวงศ์ธนาสิริกุลและนายณัฐวุฒิขจรจรัสกุลประธานกรรมการคูโบต้าเครือเหล่าเจริญสยามคูโบต้า โดยมีจ่าเอกอิสราพงษ์เงินนายอำเภอห้วยทับทันนางจันทราหารสุทธิชัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลผักไหม นายไพฑูรย์ฝางดำประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนศูนย์ส่งเสริมและผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนตำบลผักไหมและเกษตรกรชาวตำบลผักไหมร่วมให้การต้อนรับและรับมอบเครื่องจักรกลการเกษตรทั้งนี้เพื่อนำไปสนับสนุนให้แก่ศูนย์ส่งเสริมและผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนตำบลผักไหมได้เรียนรู้การบริหารจัดการเครื่องจักรกลทางการเกษตรนำไปประยุกต์ใช้กับชุมชนเพื่อลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตรวมถึงเป็นการสร้างรายได้หมุนเวียนภายในชุมชนตำบลผักไหมต่อไป ทางด้านนายปุณณวงศ์ธนาสิริกุลกล่าวว่าสยามคูโบต้าได้จัดทำโครงการคูโบต้าร่วมมือเกษตรร่วมใจก้าวสู่ปีที่ 44 ที่อยู่เคียงข้างกับเกษตรกรไทย ซึ่งสยามคูโบต้ามีแนวคิดเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนมุ่งมั่นยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยผ่านความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆผนึกกำลังพัฒนาชุมชนเกษตรให้มีความเข้มแข็งสนับสนุนเทคโนโลยีนวัตกรรมและองค์ความรู้ด้านการเกษตรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำถึงปลายน้ำจึงได้มีการจัดทำโครงการคูโบต้าร่วมมือเกษตรร่วมใจขึ้นทั้งนี้เพื่อเปิดโอกาสการเข้าถึงเทคโนโลยีการเกษตรพร้อมสนับสนุนให้วิสาหกิจชุมชนเรียนรู้การบริหารจัดการเรื่องจักรกลการเกษตรนำไปประยุกต์ใช้ให้กับชุมชนเพื่อเป็นการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและสร้างรายได้หมุนเวียนภายในชุมชน โดยได้ทำการส่งมอบไปแล้ว 71 กลุ่ม และมีแผนจะส่งมอบทั้งหมดอีก 52 กลุ่มในเดือนกุมภาพันธ์นี้ นอกจากนี้ยังมีแผนส่งมอบเพิ่มอีกกว่า 100 กลุ่มในปี 2565 นี้ บุญทันทุศรีวัน รายงาน พระสงฆ์วัดหนองเคี่ยมนำอาหารเม็ดและข้าวสุกที่เหลือจากการบิณฑบาตนำไปให้กับปลาดุกเผือกสีขาวจำนวนมากที่ปะปนอยู่กับปลาดุกสีดำซึ่งอาศัยอยู่แบบธรรมชาติที่คลองบ้านนาท่าน้ำวัดหนองเคี่ยมตำบลป่าขะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกซึ่งเป็นเขตอภัยทานห้ามจับสัตว์น้ำ โดยพระมหาเอกมลทิติโกเจ้าคณะตำบลบ้านนาเจ้าอาวาสวัดหนองเคี่ยมและหลวงตาชัยพรอติธรรมโมพระลูกวัดได้พาผู้สื่อข่าวไปดูปลาดุกเผือกที่ท่าน้ำของวัดพร้อมกับนำอาหารเม็ดมื้อเย็นไปเลี้ยงปลาดุกเผือกสีขาวและสีดำซึ่งโผล่ขึ้นมากินอาหารเป็นจำนวนมาก โดยพระสงฆ์จะนำอาหารมาเลี้ยงปลาวันละ3เวลาในช่วงเช้าบ่ายและช่วงเย็นเมื่อปลาดุกกินอาหารอิ่มแล้วก็จะลอยตัวเห็นพื้นท้องสีขาวลอยน้ำอยู่ โดยเจ้าวัดวัดหนองเคี่ยมได้เล่าว่าปลาดุกเผือกสีขาวเป็นปลาที่อาศัยอยู่ในลำคลองแบบธรรมชาติมานานแล้วบางทีก็มีญาติโยมผู้ใจบุญได้นำปลาดุกสีขาวสีดำมาปล่อยบ้างเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ปลาจึงมีเพิ่มมากขึ้นและทางวัดได้เลี้ยงไว้โดยให้อาหารปลาวันละ3เวลาปลาก็เริ่มตัวใหญ่ขึ้นซึ่งทางวัดได้จัดให้เป็นเขตอภัยทานและห้ามจับสัตว์น้ำ เนรมิตมงคลกิติการราชนนท์ใหม่รายงาน นายอนุพันธ์สารสุวรรณกำนันตำบลระบำอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีพร้อมกับนางปราณีจันศรีสมาชิกสอบต.ระบำและชาวบ้านอีก5หมู่บ้านเข้าร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวว่ามีชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่8บ้านหาดทรายงามหมู่ที่5บ้านเพชรเจริญหมู่ที่6บ้านห้วยเปล้าหมู่ที่11บ้านอ่างห้วยโด่งและหมู่ที่7บ้านโป่งมะค่าได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเนื่องจากไม่มีน้ำใช้และต้องซื้อน้ำกินวันละไม่ต่ำกว่า 200-300 บาทต่อวันหากบางบ้านไม่มีเงินจ่ายก็ไม่รู้จะไปหาน้ำที่ไหน โดยเหตุเกิดเนื่องจากน้ำประปาของโครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อส่งเสริมความมั่นคงระดับชุมชนที่ทางหน่วยงานทรัพยากรน้ำบาดาลเขต2สุพรรณบุรีเป็นผู้รับผิดชอบโครงการนี้ได้เกิดความเสียหาย โดยขณะนี้ไม่สามารถสูบน้ำขึ้นมาทำระบบประปาได้เป็นเวลาหลายเดือนแล้ว ชาวบ้านหลายครัวเรือนเดือดร้อนประสบปัญหาเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ทางชาวบ้านได้แจ้งไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบแล้วหลายครั้งแต่ก็ไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด กำนันตำบลระบำยังเผยว่าประปาหมู่บ้านเพิ่งสร้างเสร็จในปี 2563 ที่ผ่านมาระบบน้ำบาดาลที่จะผลิตน้ำประปานั้นเสียหายระบบน้ำเดินไม่สะดวกและไม่ต่อเนื่องและทางหมู่บ้านก็ควรเห็นว่าไม่เหมาะสมกับราคาที่หมู่บ้านเสียเงินไปเป็นหลักล้านแต่ระบบประปาอัตโนมัติใช้งานไม่ได้ตัวกำนันเองต้องมาคอยปิดเปิดน้ำให้กับชาวบ้านไม่เป็นอันทำการทำงานทำให้ชาวบ้านร้อยกว่าหลังคาเรือนต้องมาซื้อน้ำกินเองใช้วันละ 200-300 บาทโดยชาวบ้านบางคนไม่มีเงินก็ซื้อไม่ไหวก่อนหน้านี้ยังเคยแจ้งไปหลายหน่วยงานหลายครั้งทางหน่วยงานก็ยังนิ่งเฉยไม่ได้รับการแก้ไขจึงอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลและแก้ไขปัญหากับหมู่บ้านอย่างจริงจัง สำเนาทองศรีรายงาน นายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้ามหรือทางม้าลายจังหวัดเพชรบูรณ์โดยจัดขึ้นที่บริเวณถนนหน้าโรงเรียนอนุบาลตรินศิลป์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายนพดลคำหนึ่งเนตรหัวหน้าสำนักงานปภ.จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมในกิจกรรม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่า จากกรณีที่หมอกระต่ายที่เกิดอุบัติเหตุจากการข้ามทางม้าลายในกรุงเทพมหานครสะท้อนให้เห็นถึงการไม่รักษากฎระเบียบการจราจรต้องสูญเสียบุคลากรที่สำคัญไป จึงอยากให้สิ่งนี้เป็นสิ่งกระตุ้นจิตสำนึกของทุกคนในการที่จะรักษากฎวินัยจราจรในการใช้รถใช้ถนนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกไม่ว่ากับบุคคลใดหรือครอบครัวใดก็ตามและหวังว่าทุกคนจะปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดซึ่งในส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์จากนี้จะเข้มงวดในการให้ผู้ใช้รถใช้ถนนปฏิบัติตามกฎจราจร มีการบังคับใช้กฎหมายและมีการจับกุมอย่างเคร่งครัดในทุกกรณี นาทีพลรอดรายงาน